ระหว่างเบเบดปลอมกับเบเบดแท้ใครจะชนะ
เฮ้ยทุกคนยังไงนะเบเบดแท้เนี่ยก็ต้องชนะอยู่แล้ว
ฮ่าเบเบดแท้เราจะสู้ของปลอมได้นะมันไม่เกี่ยวหรอกแท้หรือปลอมอ่ะมันอยู่ที่คนเล่นเข้าใจไหมเฮ้ย
โอ้ย โอ้ย เหลือฟาดหน้า นี่ปิดประตูก่อนเลย นี่เพื่อนๆวันนี้นะอากาศเนี่ยร้อนมากเลยเนี่ยเรานะก็เลยนี่เลย เป่า เป่าเรือมาแล้วเราเอามาเล่นกับน้ำเนี่ยทุกคนโอ้ยเดี๋ยวนะจะเล่นคนเดียวเลยเราจะไม่แบ่งใครเลยเพราะเรือนี้นะเหมาะสำหรับเราไป ลงเลยนะ โอ้ย โอ้ยเกือบคว่ำแล้วไม่รับเมื่อกี้เนี่ยโหสบายจริงๆเลยแล้ววันนี้นะน้ำก็เย็นมากเลยเพื่อนๆล้างหน้าหน่อยดีกว่า เฮ้ย
เปลี่ยนชุดมาใหม่พร้อมเล่นน้ำเฮ้ย
โอ้
เล่นเรือลมนี่เฮ้ย
โอ้ยสนุกจังเลยเล่นคนเดียวเนี่ย
<laughs> ตกใจดิอยากแย่งโฟกัสจังเลยทุกคน เห็นเล่นสนุกแบบนี้แล้วเข้าไปแย่งดีกว่าแม่พี่ชายขี้แย่งจริงเลยเนี่ย โฟกัสทำไรอ่ะ
ฮะ
ทำไรอ่ะ
ก็เล่นไงพี่ฟิล์ม
เล่นอะไรเล่นอะไร
เล่นเรือไงล่ะ
โอ้ อยากเล่นบ้างอะโฟกัส
อยากเล่นอะไรพี่ฟิล์มไม่ได้หรอกเพราะโฟกัสนะเป็นคนเป่าเองกับมือโฟกัสไม่พี่ฟิล์มเล่นหรอกโฟกัสจะเล่นคนเดียว
โอ้ยแต่ฟิล์มอยากเล่นอยากเล่นคนเดียว
หืมพี่ฟิล์มอยากเล่นเรือใช่ไหมถ้าอย่างนั้นพี่ฟิล์มก็ไปหาเบเบดมาแข่งกับโฟกัสสิเฮ้ย
อุ้ย
แต่ลืมไปว่าเบเบดเนี่ยอยู่ห้องโฟกัสหมดแล้วนี่โหตายแล้วอย่างนี้อดเล่นเสียดายแย่เลยอะโอ้ยทุกคนวันนี้นะเรานอนหลับฝันดีแล้วแหละชนะเบเบดพี่ฟิล์มด้วยงั้นเราเอาเบเบดไปไว้ที่ห้องดีกว่า
ไม่นะจะจัดเป็นชั่วโมงถ่ายรูปแล้วด้วย
bye bye
ไม่จริง เบ้เบ้
bye bye
อุ้ยเผื่อใครไม่เข้าใจนะครับทุกคนไปดูคลิป
เออ
คลิปอะไรนะ
ฮะ
คลิปอะไร
แอบไปเอาเบเบดในห้องพี่ฟิล์มไงล่ะ
แล้วผมแพ้มาทุกคนอย่าลืมดูคลิปนั้นกันด้วยนะแต่ว่าเดี๋ยวก่อน
อะไรเดี๋ยวก่อนอะไรโอ๊ยโอ๊ย
ฟิล์มอะซื้อเบเบ้มาแล้ว
ฮะ ซื้อเบเบดมาแล้ว
เออ
ไอ้ที่ไปซื้อใหม่มาตอนไหนเนี่ย
แน่นอนฟิล์มรวยจัดเลยแต่ว่าถ้าเกิดฟิล์มชนะฟิล์มเอาเรือโฟกัส
เฮ้ยรวยจัดเลย
มาได้ไหมล่ะ ขอขโมยเรือโฟกัสเลยถ้าเกิดฟิล์มชนะ
เอ้ยเอาไงดีอ่ะ อ่ะก็ได้ก็ได้ก็ได้
เอองั้นเจอกัน
โอ๊ย
เอาไปเบรกก่อนเอาไปเบรกก่อน
โอ๊ย พี่ฟิล์มนะไม่มีทางหา Bayblad ได้หรอกถึงจะมีนะยังไงก็แพ้เราอยู่ดีเพราะว่า Bayblad ของเรานะหูยนี่แรงไม่มีใครสู้ได้หรอกโอ้ยไหนของพี่ฟิล์มแรงแค่ไหนเชีย มาพี่ฟิล์มไหนไหน Bayblad ที่พี่ฟิล์มบอกอ่ะ โอ้ยที่เอามาเล่นในนี้เลยเหรอ
น้ำเขาเอ้ยเออใช่
เออไหนไหนเบเบดพี่ฟิล์มดู
ของฟรีมาเหรอ นี่เลย
โอ้ยไปเอามาจากไหนเยอะแยะเนี่ย
ร้านถูกๆอ่ะ
อ๋อ
ซื้อมา
โอ้
เลี้ยงได้เหมือนกัน
ยอ่ะมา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 ไหนดูสิ
ไหนของโฟกัสอ่ะของโฟกัสเป็นไงของโฟกัสเป็นไง
หนึ่งนะ
เออ
อ่าไหนของโฟกัสเหรอ
เออ
นี่ไง ตัวนี้เลยนี่นะเป็นตัวที่แรงที่สุดในโลกเลยเนี่ย
มันเคยอยู่ในห้องฟิล์มมาก่อนนะเนี่ย
แน่นอนตอนนี้มันเป็นของโฟกัสแล้วไง
มา
ฟิล์มอยากไปเล่นในห้องคนเดียวดีนักเป็นไงอุ้ย spoil ไม่เอาไม่เอาเดี๋ยวเขา มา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 
งั้นเรามาดูกันระหว่างเบเบดปลอมกับเบเบดแท้ใครจะชนะ
เฮ้ยทุกคนยังไงนะ Bayblad แท้เนี่ยก็ต้องชนะอยู่แล้ว
ฮ่าเบเบดแท้เราจะสู้ของปลอมได้นะมันไม่เกี่ยวหรอกแท้หรือปลอมอ่ะมันอยู่ที่คนเล่นเข้าใจไหมเฮ้ยเจ็บเจ็บ เจ็บ แข่งกันสามตาใครชนะสองก่อนเอาเรือไปเลย
อ่ะได้ อ่ะได้
พร้อม
หนึ่ง
เดี๋ยวเบเบดเขียวตัวนี้โหดอ่านรีวิวมา
เออตัวเดิมมาเพราะตอนนี้โหดสุดละ
three two one go shoot อืมเป็นไงล่ะมาดิอืมอืมนี่นี่มีแอบแอบอยู่ข้างบนนะอย่าเดินกระเด็นเข้าฟันนะ อืมอืมสู้เขาลูกสู้เขาอืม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 
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
ของ เฮ้ย ของกูก็ชนะ อะไร
มาการชนะไปหนึ่งโอเคไหม
อ่าใช่
ตอนนี้คือหนึ่งศูนย์
ได้
ไป ตานี้มันต้องชนะ
มา
เติมน้ำก่อน
มา
three two one go shoot
เฮ้
นี่
ย
นี่นี่สู้กัน
เฮ้ย เฮ้ย
โอ้โห กัน
เฮ้ย
โอ้โห โอ้เติมน้ำไปนิดเดียวเองนะนะนะตอนนี้หนึ่งหนึ่งเท่ากับว่าอีกตาหนึ่งใครชนะเท่ากับได้เรือไปเอาบ้านหลังนี้ไปเลย
ได้ มา
โอ้โหบ้านไปเลยเหรอไม่เอาเลยกันขอห้องเหมือนเดิม
มา มา
โอ้เยอะจัดอะ ไป
มา
พร้อม three two one go shoot เฮ้ย เฮ้ยสู้เขา
เฮ้ย
เฮ้ยมาดิมาดิสู้เลยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย ว้ายว้าย ว้ายชนะแล้ว ว้ายเบเบ้ดูสิโหแตกเป็นชิ้นส่วนเลยโอ้โอ้ยโอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บนี่เป็นไงล่ะบอกแล้วเบเบ้แพ้นะยังไงก็ชนะ นี่ฟิล์มสรุปโฟกัสชนะงั้นโฟกัสไปเอาเรือกันนะพี่ฟิล์ม
เฮ้ย เบเบียดแท้ที่แข็งแกร่งจริงๆเฮ้ยแต่เดี๋ยวก่อนนะ กล่องโฟกัสอยู่นี่นี่ ไปเล่นไม่เก็บอย่างนี้
โอ้ย
พิมพ์เอาไปก่อนแล้วกันนะทุกคนใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด subscribe ได้ทุกคนแล้วก็ Bayblad แท้กับ Bayblad ปลอม รอบหน้าผมจะมาแก้แค้น แต่ว่าอันนี้เอาไปเล่นทั้งของจริงของปลอมเลย เอาเอ้ยเอาไปก่อนเด้อ เอาไปก่อนเด้อ
ไปแล้วเหรอโหแพ้นิดแพ้หน่อยไม่ได้เลยเบเบ้ของเราเนี่ยนะ โหดจริงๆ เอ๊ะ เดี๋ยวก่อนนะเพื่อนๆแล้วเบเบ้เราไปไหนน่ะ เมื่อกี้เราวางไว้ตรงนี้นี่ อย่าบอกนะว่าพี่ฟิล์มเอาเบเบ้เราไปอ่ะโอ๊ยไม่ ไม่ได้แล้วอย่างนี้เราต้อง ไปเอาเบเบ้เราคืน โอ๊ย โอ๊ย
ขอบคุณที่รักกันนะ ขอบคุณที่มีกันนะ โอ้ก็ไม่รู้จะพูดอย่างไร เพื่อในความในใจที่มีต่อเธอ Thank you for having นะ อยากขอบคุณที่เราได้มาพบเจอ ฉันดีใจจริงๆที่ได้พบเธอ อยากบอกเธออีกครั้ง you are my world ขอบคุณที่รักกัน